ครู่หนึ่งเราจะเริ่มพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ พี่ๆช่างภาพพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เรานำธงสปอนเซอร์ของแต่ละแบรนด์ปักที่
นะครับปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากซัพพลายเออร์ 20 กว่าแบรนด์นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ชั้นนำก็คือ American Standard Kohler Cotto นะครับที่เป็นแบรนด์ที่ คิดว่าลูกค้ารู้จักเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำ นะครับไม่ว่าอย่าง American Standard เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก Kohler เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ที่มาร่วม กับทางโฮมสุขภัณฑ์จัดงานโฮมสุขภัณฑ์แฟร์เนี่ยจะเป็นงานที่ ลดครั้งใหญ่ ประจำปีนะครับสินค้าจะถูกมากๆนะครับยกตัวอย่างอย่าง ที่ใส่กระดาษสแตนเลส59 บาท นะครับหรือว่า rain shower 990 บาทก็เกี่ยวกับวิกฤตน้ำท่วมของเชียงใหม่ด้วยที่ลูกค้าที่ต้องการซ่อมแซมบ้านนะครับที่ได้รับความเสียหาย จากวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยถ้ามางานนี้ก็จะ save ต้นทุน save cost ในการซ่อมแซมบ้านได้เยอะเลยเพราะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นมาก็เดือนกันยานะครับกว่าจะทำความสะอาดกว่าจะทำบ้านผมก็เชื่อว่ามันใช้เวลา นะครับประจวบเหมาะกับเราจัดงานพอดีแล้วก็ สิ่งที่ซัพพลายเออร์ต่างๆ20 กว่าแบรนด์เนี่ยที่ จัดมาคัดสรรในงานนี้ ทางผมก็ได้เลือกเนาะได้คัดสรรได้คุยขอต่อรอง ขอซัพพลายเออร์ว่ารายการเนี้ยก็เหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้า นะครับเนี่ย2 ชิ้น 1,490 บาทนะครับแล้วเรายังมีรายการนาทีทอง นะครับนาทีทองที่ แต่ว่ามันมีสินค้าจำกัดต้องให้ลูกค้าเนี่ย เหมือนคล้ายๆประมูล นะครับชักโครกเนี่ยเราเริ่มที่999 บาท นะครับแล้วก็ยาแนวถุงละ1 บาทหลังจากที่โควิดแล้วจะเห็นเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเชียงใหม่มีจำนวนมากรวมถึงการขยายสนามบิน เชียงใหม่นะฮะในโครงการซึ่งจะรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยเป็นจำนวนมาก คือในแผนของททท.เนี่ยที่เขาขยาย ถ้าในประมาณการนะฮะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยเขาจะไม่ขยาย เพราะงั้นเนี่ยเชียงใหม่เองเป็นเมืองท่องเที่ยวก็เชื่อว่า ภาคธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมันจะโตเมื่อโตปุ๊บเกี่ยวกับงานก่อสร้างเกี่ยวกับด้านการรองรับนักท่องเที่ยวมันก็จะเสริมตามไปด้วย ครับ การแข่งขันรุนแรงอยู่แล้ว เพราะว่า modern trade ในแต่ละเจ้า มีครบทุกแบรนด์ นะครับไปดูอะไรในเมืองท่องเที่ยวทุกเมือง มีแบรนด์ครบทุกแบรนด์เพราะฉะนั้นการแข่งขันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเรา เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของกระเบื้องกับสุขภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับห้องน้ำเพราะงั้นเนี่ยเราจะมีความหลากหลาย แล้วก็ความลึกในเรื่องของสินค้าที่มากกว่า นะครับในเรื่องของการ service บริการที่เกี่ยวกับงานห้องน้ำหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระเบื้องเซรามิกเนี่ยเรามั่นใจว่าเรา ตอบสนองได้ในเชิงลึก มากกว่า
แล้วว่าถ้ามีพนักงาน
ปรับน้ำได้
ทั้งร้านใช่ไหม
ใช่ครับ20เนี่ยหรืออย่างผนังอย่างเงี้ย8 คูณ ไซส์ยาวด้วยนะฮะอย่างราคา100 กว่าบาทนะ100 กว่าบาท